คนที่มีเหนียงมีคางห้อยนะคะ ลองนวดหน้าด้วยท่านี้ดูธัญก็จะใช้ตัวคอลลาเจนเนี่ยในการนวด ก็จะนวดไปบริเวณคาง แล้วก็ไปที่บริเวณคอ เวลานวดนะใช้น้ำหนักมือพอประมาณ ย้ำว่าพอประมาณอย่าแรงมากเกินไป หลังจากนั้นก็จะมีการเดนน้ำเหลืองค่ะ ทิศทางการเดนน้ำเหลืองทำตามนี้เลย รับรองนะคะ เหนียงที่มันห้อยออกมาคล้อยออกมาเนี่ยมันก็จะ ลดเลือนได้ เพราะว่าอะไรท่านวดเนี่ยมันเป็นการนวดทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้น และเสริมด้วยการทาคอลลาเจนยิ่งส่งผลให้ผิวแข็งแรงขึ้นไปอีก เทคนิคดีๆแบบนี้นะคะ ลองทำตามดู แต่ท่านไหนอยากเรียนนวดหน้าตัวเอง ก็สั่งซื้อผลิตภัณฑ์คอลลาเจนไปได้เลย มีคลิปเรียนฟรีแล้วก็หรือจะมาเรียนเป็นอาชีพมาเจอตัวธัญก็เปิดคอร์สสอนแล้วค่ะ จะเรียนทั้งออนไลน์หรือเรียนแบบเจอตัวก็เปิดสอนหมดเลย สนใจพิมพ์คำว่าสนใจไว้เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ของเราส่งรายละเอียดให้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ แล้วมาเจอกันที่ธัญนีสวยงามสง่ามีปัญญาอยากมืออาชีพ